กำลังจะมาเที่ยวที่ วัดผาซ่อนแก้วเนาะก็ด้วยแรงศรัทธาก็จะเดินเข้าเพราะรถติด เออก็เลยต้องเดินเข้าเออก็เดินเข้าเป็นระยะทางหนึ่งกิโลกว่าๆก็เดี๋ยวเราจะไปพิชิตกันครับผม
ก็วันนี้ก็ได้มา ท่องเที่ยวที่ วัดผาซ่อนแก้วนะครับ วัดผาซ่อนแก้วก็ เป็น แลนด์มาร์คหนึ่งที่มีความสวยงาม มีประติมากรรมที่ เป็น เอกลักษณ์ วันนี้ได้มาช่วงปีใหม่พอดีนะครับ ก็สังเกตดูว่า คนที่มากราบไหว้เยอะมาก รถติด อ่า ทางเข้า โอ้โห รถจอดเต็มเลย ก็ได้เดินเข้าไป ประมาณ เกือบ สองโล เหนื่อยมาก กว่าจะมาถึงวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ก็สังเกตว่าคนที่มากราบไหว้ที่วัดผาซ่อนแก้วหรือมาทำบุญที่วัดผาซ่อนแก้วจะสังเกตได้ว่า อ่าจะแต่งชุด อ่าประจำชาติประจำเผ่าเนาะ อ่าเป็นคนพื้นเมืองบ้างเป็นคนพม่าเป็นคนลาว อ่าคนไทยก็จะแต่งชุดอ่าท้องถิ่นของเขา อ่า แต่ส่วนใหญ่ที่เจอเนาะ อ่าก็คิดว่าจะเป็นพม่าเนาะคนไทยจะค่อนข้างน้อย อ่า อันนี้อาจจะเกี่ยวกับ อ่าแรงศรัทธา อ่าแล้วก็ ที่รถติดคนไทยก็เลยเลี่ยงที่จะมา ที่วัดผาซ่อนแก้วเนาะก็จะเป็นคนต่างชาติซะมากกว่าหรือชนเผ่าต่างๆมากกว่าเนาะ ที่มีแรงศรัทธาก็สังเกตได้ว่า อ่าตั้งแต่ปากทางเดินเข้า สองจุดหก กิโล จะมี อ่ะคนพม่าที่เดินเข้ามาเลย ถือว่าเดินไกลมากเพื่อมาสักการะ พระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดนะครับ วัดผาซ่อนแก้วนี้ก็มีเอกลักษณ์ อยู่ที่ พระพุทธรูปสีขาว ตั้งอยู่กลางหุบเขาเนาะ ที่เป็นพระพุทธรูป ตั้งซ้อนๆกันนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศคนเข้ามาเยอะมากนะครับก็ใครที่มาชมก็ขอบคุณนะครับ